สวัสดีครับ เศรษฐีพระเครื่องนะครับ เศรษฐีพระเครื่อง พบกันกับเช้าวันพฤหัสที่ 16 นะครับ วันนี้วันครูนะครับ วันนี้วันครู นี่ ก็วันนี้ผมมีพระแบ่งปันนะครับ เศรษฐีพระเครื่อง เป็นพระเก่าพระเก็บของ คุณยายท่านหนึ่งก็แล้วกัน คุณยายนะ ท่านเอามาให้แบ่งปันนะ ท่านเอามาให้แบ่งปัน เห็นผมไลฟ์ท่านก็เลยเอามาให้แบ่งปันบ้างเผื่อ ใครอยากแบ่งปันก็แบ่งปันได้เลยนะครับ ในราคา 500 บาท มีโอนมีปลายทางนะครับ เป็นพระเก่าพระเก็บของคุณยายนะ นี่บอกว่าได้มาตั้งแต่สมัย ยังเป็นสาวๆเลยนะครับเป็นสาวๆเลย ก็ลองดูเอาตามภาพกันเลยนะครับ เอาตามภาพกันเลย มาเริ่มกันเลยปิดตามรายการนะครับ รายการละ 500 บาท มีโอนมีปลายทาง มีโอนมีปลายทาง ช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับเศรษฐีพระเครื่อง เดี๋ยวผมจะซูมให้จัดจะไปเลย รายการที่1ครับ <coughs> ไม่มีกรอบนะครับ ไม่มีกรอบเป็นของคุณยายนะ ไม่ใช่ของผมนะ ใครมาแบ่งปันก็เอาตามภาพนะครับให้ภาพมันฟ้องกันแล้วกัน รายการที่1ครับ นี่ เนื้อแห้งแกล่งเก่ามันฉ่ำอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลย ชัดเจนนะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ เนื้อหาดีนะครับมวลสารดี เนื้อแกร่งเนื้อเก่า นี่ ความแห้งความเก่าชัดเจนเลยนะครับนี่ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ บางขุนพรหม นี่มีตาด้วยนะครับ มีตาด้วยชัดเจนนะ เป็นพระเก่าพระเก็บของคุณยายท่านหนึ่งนะท่านบอกได้มาตั้งแต่ยัง สาวๆเลยนะนี่ตั้งแต่สาวๆเลย ตอนนี้ก็น่าจะ70กว่าแล้วนะตั้งแต่สาวๆก็ลองดูนะครับ ลองดู นี่เนื้อนวลหนึบเลยนะครับ เนื้อนวลหนึบ ก็รายการที่1ครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมมีตาด้วย ปิดตามภาพนะครับ ปิดตามรายการเลย รายการที่1ครับ รายการที่2ครับ <coughs> พิมพ์ตันแซมนะครับ ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อนะครับ อ่อนช้อยหนึกนุ่มเลยนะครับ นี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เป็นบางขุนพรหม เม็ดมวลทรงมวลสารจัดชัดเจนนะ เนื้อหาสุดๆเลยนะครับ นี่ เป็นบางขุนพรหมนะครับ รายการที่2นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซม นี่เลย เนื้อนี่โอ้โหสุดๆเลยนะครับ มวลทรงมวลสารจัดครับ รายการที่2แล้วนะครับ เป็นบางขุนพรหม ทีมฐานแซมเนาะเนื้อดีมากนะครับ เนื้อดีเป็นพระเก่าพระเก็บของคุณยายท่านหนึ่งนะครับ รายการที่3ก็เป็นบางขุนพรหมนะครับนี่เป็นทีมฐานแซมนะครับ ดูเนื้อหาเอานะครับ ทุกรายการ500 บาทนะครับมีโอนมีไปทาง สุดยอดเลยนะครับ เนื้อหานี้โอ้โห นึกเลยนะครับ นี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซม นี่เป็นพระเก่าพระเก็บของคุณยายท่านหนึ่งนะได้มาตั้งแต่สาวๆนะท่านให้มาแบ่งปันเห็นผมไลฟ์แหละท่านก็เลยบอกอ้าว นี่ขายให้ป้าหน่อยแกบอกงี้เลยนะ <laughs> ขายให้ป้าหน่อยจัดไปจัดไปนะครับ500 บาทนะครับอ่ะ รายการที่3ครับเอาตามภาพเลยนะเอาตามภาพไปเลยเนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากมวลสารจัดด้วยนี่เลยนะครับแห้งแกร่งเก่าเลยนะครับ อ่อนช้อยหนึกนุ่ม รายการที่3ครับ ตามภาพนะครับตามภาพนะครับปิดตามรายการนะครับทุกรายการ500 บาทมีโอนมีปลายทางนะครับ รายการที่4ครับ นี่ฐานแซมนะครับ นี่มีเส้นแซมตรงนี้แหละเนี่ยเขาเรียกว่าฐานแซมนะเส้นพัดทิพย์เนี่ยแซมขึ้นมาเขาเรียกว่าฐานแซมนะ นี่เลยนะครับชัดเจน มีใบหงใบหูและเนื้อดูเนื้อหามวลสารนะครับมีการถุงการทูบเม็ดแดงเม็ดดำนะครับเนื้อเนียนหนึกนุ่ม นี่เลยแกร่งมันสวยงามชัดเจน นี่เลยนะครับ รายการที่4ครับมีตาด้วยนะครับชัดเจนนะ ตานี่ออกม่วงเลยนะครับออกม่วงเลยนะสีม่วงม่วงม่วงอมน้ำเงินนะออกม่วงม่วง นี่เนื้อหามวลสารจัดชัดเจนนะเม็ดแดงเม็ดดำมวลทรงมวลสารพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อหนึกเนื้อนุ่มเนื้ออ่อนช้อยนะครับชัดเจน รายการที่4ครับ <coughs> รายการที่5ครับ นี่ฐานแซมนะครับ พิมพ์ทรงนะครับถูกต้องเลยนะเนื้อหาชัดเจนนะครับ นี่มวลทรงมวลสารแกร่งนะครับนี่เนื้ออ่อนช้อยเนื้อมันนะครับ นี่ชัดเจนเลย เป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานแซมรายการที่5ครับผม รายการที่6ครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อหาชัดเจนมากเนื้อเนียนเนื้อหนึกเนื้อนุ่มเลยนะครับอ่อนช้อยแกร่งนะครับ นี่ชัดเจน เอาตามภาพเลยนะครับเป็นพระเก็บของยายท่านหนึ่งนะ อยู่แถวๆหมู่บ้านนี่แหละท่านเห็นผมไลฟ์นะท่านเรียกมาบอกขายให้หน่อยให้พูดอย่างนี้เลยนะขายให้ป้าหน่อยอ่ะ จะบอกได้มาตั้งแต่สาวๆเลยนะ ลองดูครับลองดูนี่เลยนะครับมวลสารจัดนะเนื้อหามวลทรงมวลสารจัดเลยนะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานแซมเนี่ย นี่ ชัดเจน รายการที่6ครับ รายการที่7ครับนี่อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับนี้นี่เลยนะครับเกรดเอียงซ้ายนะครับเห็นไหมครับ เนื้อหานี่โอ้โหแห้งแกร่งเก่าเลยนะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นี่ สวยนะ แห้งแก่งเก่าเลยนะครับ เนียนหนึกนุ่มเลยนะครับ และข้างหลังมีตาด้วยนะ นี่ชัดเจนนะครับ เนื้อหานี่สุดๆ รายการที่ 7 ครับทุกรายการนะครับ แบ่งปันให้คุณยายเขาในราคา 500 บาทนะครับ มีโอนมีปลายทางนี่จัดไปเลยนะครับ เป็นพระเก่าพระเก็บนะครับ รายการที่ 7 ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่ รายการที่ 8 ครับ นี่ชัดเจนนะครับ ชัดเจน พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ เป็นบางขุนพรหมนะครับ เป็นบางขุนพรหมเนื้อหามวลสารนี่ จัดครับ เนื้อหามวลสารจัดเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ เนื้ออ่อนช้อยนะครับ เนื้อเหลืองออกงาเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่แห้งเก่า นี่ถึงยุคครับ ยุคอนาม รายการที่ 8 ครับ เอาตามภาพนะครับ เอาตามภาพนะ เป็นผ้าเก็บของคุณยายท่านหนึ่งท่านมาให้แบ่งปันนะ ท่านบอกว่ามาขายให้หน่อย <laughs> ท่านพูดอย่างนี้เลยนะเห็นผมไลฟ์อ่ะก็ลองดูนะครับ ดูตามภาพเลยให้ภาพมันฟ้องเลยนะครับ ว่าเนื้อหานี่สวยงามขนาดไหนเนี่ย เนื้อนี่อ่อนช้อยหนึกนุ่มนะครับ แห้งแกร่งเก่าเลยนะครับ สุดๆนะครับ นี่มวลทรงมวลสารจัดชัดเจนนะครับ <coughs> เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ตานี่จะเป็นออกม่วงนะครับ ไม่แดงนะออกม่วงนะครับ <coughs> ชัดเจนนะครับ รายการที่ 9 ครับผม รายการที่ 10 ครับ นี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่เลยนะครับ เนื้อนี่โอ้โหสวยงามชัดเจนนะครับ สุดๆเลยนะครับ นี่แห้งแกงเก่ามีตาชัดเจน นี่รายการที่ 10 ครับ เป็นฐานแซมนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะ เนื้อนี่โอ้โหเก่ามากนะครับ นี่ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ สมเด็จฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ รายการที่ 11 ครับ <coughs> ติดตามรายการนะครับ ติดตามรายการ แบ่งปันกันไปเป็นพระเก่าพระเก็บนะครับ ของคุณยายท่านหนึ่งนะ ให้มาแบ่งปันท่านบอกว่าเอามาขายให้หน่อยท่านบอกนะ ให้หน่อยในราคาเบาๆอย่างนี้แหละนี่แบ่งปันกันแบบบ้านๆเลย เนื้อหานี่อ่อนช้อยหนึกนุ่มนะครับ แห้งแกร่งเก่านะครับ นี่รอยยุบรอยย่นเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ นี่เป็นสมเด็จบางขุนพรหมและเม็ดมวลทรงมวลสารเม็ดแดงเม็ดดำนี่สมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์แบบเลย รายการที่ 11 ครับ นี่เลยนะครับ ชัดเจน รายการที่12ครับมีอยู่จำนวนหนึ่งเหมือนกันนะนี่อันนี้เป็นปกโพนะครับเป็นปกโพ เห็นไหมครับเนื้อนี่หนึบเลยนะครับนี่อ่อนช้อยหนึบนุ่มเลยนะครับเนื้อเนี่ยเหลืองอมขาวเลยนะครับเหมือนงาเลยนะครับ เหมือนงาเลยนี่เป็นปกโพนะครับ นี่เนื้อนี่เม็ดมวลทรงมวลสารนี่จัดชัดเจนเลยแหละ นี่เลยนะครับสุดสุดๆเลย นี่สุดยอด พิมพ์ปกโพนะครับ รายการที่12ครับ รายการที่13ครับ โอ้โหดูเนื้อองค์นี้ดิฟูอ่อนช้อยเลยนะครับ นี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะใบหงใบหูนะเห็นไหมครับชัดเจนมากนะครับเนื้อนี่ฟูอ่อนช้อยเลยนะครับ เนื้ออย่างนี้นะครับดูนะครับเนื้ออย่างนี้เลยนะครับ นี่ ตาข้างหลังเลยเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซม รายการที่13นะครับนี่ดูเนื้อฟูอ่อนช้อยสวยงามมวลทรงมวลสารนี้ ชัดเจนนะครับ นี่เลย รายการที่13ครับ14ครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับนี่พิมพ์ใหญ่โอ้โหดูเนื้อหานะครับมันฉ่ำเลยนะครับ เนื้อมันเนื้อแกร่งเนื้อฉ่ำนะครับซุ้มซึมชัดเจนนะครับมวลทรงมวลสารนี่ สุดๆเลยนะครับดูเนื้อหามวลสารนะครับ รายการที่14นะครับนี่ ปั๊มตาเลยนะบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหม นี่14ครับ <coughs> โทษทีครับโทษทีครับเช้าๆนะครับอากาศเย็น15ครับเป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับดูเนื้อหามวลสารชัดเจนมากนะครับ นี่เลยนะ นี่ความแห้งความแกร่งความเก่านะครับเนื้อหานี่ยุบย่นแยกเลยนะครับแห้งแกร่งเก่านะ เส้นรองมีเส้นแซมขึ้นมานะครับฐานแซมใบหูติดชัดเจนนะครับมวลสารจัด เนื้อนี้อ่อนช้อยเลยเอาตามภาพนะครับแบ่งปันกันทุกรายการ500 บาทนะครับมีโอนมีปลายทางเป็นพระเก่าพระเก็บของคุณยายท่านหนึ่งนะท่านบอกว่าเอามาขายให้หน่อยท่านบอกขายให้หน่อย <laughs> ไลค์ให้ท่านเลยนี่เลยนะครับสดๆเลยนะครับผมก็ไม่ได้ดูนะจับเรียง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 นี่ก็ไลค์เลยอ่ะเนื้อหานี้สวยงามจริงๆนี่แห้งแกร่งเก่าหนึบแกร่งนะครับหนึบนุ่ม ฐานแซมนะครับรายการที่15ครับผม รายการที่16ครับ นี่พิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับแห้งแกร่งเก่าเลยนะครับ อ่อนช้อยหนึกนุ่มนะครับนี่แล้วมีตาข้างหลังเป็นบางขุนพรหมนะครับเป็นบางขุนพรหม นี่ บางขุนพรหมนะครับ นี่ชัดเจนนะครับเนื้อนี่โอ้โหเป็นไงครับ รายการที่16ครับ รายการที่17ครับ นี่ อันนี้เป็นพิมพ์สังกตินะเห็นไหมมีสังกติพาดเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ นี่สวยงามชัดเจนนะครับ ดูนะครับ เนื้อนี้เนียนหนึบนี่เนียนหนึบนะครับ เนื้อหาแกร่งมวลสารจัดนะครับ เนียนหนึบเลยนะครับ นี่ เป็นบางขุนพรหมนะครับรายการที่17ครับผม นี่ชัดเจนนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พิมพ์สังกตินะครับนี่มีสังกติพาดนะครับ รายการที่17ครับ รายการที่12ครับนี่อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เลย ดูเนื้อหานะครับนี่ อ่อนช้อยแต่แกร่งนะครับ แล้วก็ยุบย่นแยกนะครับมวลสารนี้จัดชัดเจนนะครับ เนื้อนี้หนึบเลยนะครับ มันฉ่ำแกร่ง บางขุนพรหมนะครับ เป็นบางขุนพรหมเม็ดลงเม็ดแร่ชัดเจนนะครับ รายการที่18ครับผม18ครับ19ครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ ดูเนื้อนะครับหนึบอ่อนช้อยหนึบแกร่ง นี่เลยนะครับ นี่มวลสารจัดชัดเจนมีตรงมีตาด้วยเป็นตานะครับ ตาวัดนะบางขุนพรหมเลยนะ นี่มวลทรงมวลสารเห็นไหมครับเม็ดมวลทรงมวลสารนี่ชัดเจนนะครับมีพิมพ์ฐานแซมแล้วดูเนื้อหานะครับ อ่อนช้อยหนึกนุ่มเลยนะครับ นี่ สุดๆนะครับ เป็นพระเก่าพระเก็บของคุณยายท่านหนึ่งท่านเดินมาบอกว่าขายให้หน่อยนะครับอ่ะแล้วก็จัดไลฟ์ให้ท่านเลยนะครับ ในราคา500 บาทนะครับ ทุกรายการมีโอนมีปลายทางนะครับ รายการที่19ครับผมอ่ะช่องทางการติดต่ออ้าวนี่เลยข้างล่าง เป็นช่องเศรษฐีพระเครื่องนะครับนี่ เบอร์โทร ID ไลน์เพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์กันได้เลย กดไลค์กดแชร์นะครับ นี่แบ่งปันพระที่สวยงามนะ เป็นพระเก่าพระเก็บนะครับ เป็นพระเก่าพระเก็บ รายการที่19แล้วนะ20ครับนี่ ผมจะซูมให้จัดๆเลยนะครับ ได้แล้วนะเบอร์โทรนะครับ นี่ดูเนื้อหานะครับ แกล่ง นี่เลยนะครับ เห็นไหมเนื้อนี่มันฉ่ำแกล่งเหลืองเลยนะครับออกงาเลยนะครับ เม็ดมวลทรงมวลสารจัดชัดเจนนะครับ ใบหงใบหูนะครับ เส้นแซมฐานแซมเขาเรียกว่าฐานแซมนะครับ นี่เลยนี่อ่ะ ขอบคงขอบข้างนะครับ หลังเป็นบางขุนพรหมนะครับ ชัดเจนมาก นี่เป็นพระของคุณยายท่านหนึ่งนะครับ ให้มาแบ่งปันรายการที่ 20นี่ แบ่งปันก็ตามรายการที่ผมไล่ไปนี่แหละทุกรายการ500 บาทนะครับมีโอนมีปลายทาง อันนี้พิมพ์ใหญ่นะมีเส้นผ้าทิพย์ด้วยเห็นไหมครับนี่2เส้นเลยนะครับ นี่แล้วดูเนื้อหานะครับโอ้โหมันฉ่ำแกร่งอย่างนี้นะครับ สุดๆเลยนะรอยยุบรอยย่นนี่มวลทรงมวลสารเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนะครับ ชัดเจนมาก เนื้อหาดีนะครับมวลสารจัดนะเป็นพระเก่าพระเก็บของยายท่านหนึ่งเนาะท่านให้มาแบ่งปันท่านให้มาขายแหละคนบอกเลยขายให้หน่อย <laughs> อ่ะเป็นบางขุนพรหมนะครับนี่ชัดเจนนะครับมีจำนวนพอสมควรนะครับแบ่งปันกันได้เลยทุกรายการ500 บาทมีโอนมีปลายทางนะครับเนื้อหานี่เนียนหนึกนุ่มแห้งแกร่งเก่าเลยนะครับดูได้เลยตามภาพนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับมีเส้นผ้าทิพย์ด้วยเห็นไหมครับ รายการที่21ครับ22ครับ พิมพ์ฐานแซมนะฐานแซมจะเยอะนะ นี่ ไม่ได้เลือกหรอกนะไปที่น่าจะเช่าหามาก็ เขาหยิบอะไรให้ก็เอานะนี่เลยนะครับ ด้านหลังนะแห้งแกร่งเก่ามาก <coughs> รายการที่22ครับ ดูเอานะครับเอาให้ภาพมันฟ้องเลยเนื้อเนียนหนึกนุ่มนะครับมวลสารจัดจ้านอย่างนี้นะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับรายการที่22นะครับ23ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะโอ้โหดูเนื้อนี่มันฉ่ำมากเลยนะครับ ชัดเจนมากนะครับเนื้อนี่มัน นี่ฉ่ำเลยนะครับแล้วก็แห้งแกร่งเก่านะครับยุบย่นแยกนี่สวยงามชัดเจน นี่เลยนะครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับรายการที่23ครับผม ชัดเจนมาก24ครับ นี่พิมพ์ฐานแซมนะดูเนื้อนะครับอ่อนช้อยหนึกนุ่มอย่างนี้เลยนะครับมันฉ่ำนะครับ แล้วดูเนื้อนะโอ้โห สุดๆเลยนะครับมวลทรงมวลสารจัดชัดเจนนะนี่ ฐานแซมนะครับพิมพ์ฐานแซม นี่ ชัดเจนมากนะวงคงวงแขนเนื้อนี่อ่อนช้อยหนึบนุ่มเลยนะครับนี่เลยแห้งแกร่งเก่านะครับ นี่มวลทรงมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงเห็นไหมชัดเจนมากนะครับรายการที่24ครับนี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะเนื้ออ่อนช้อยหนึกหนึกนุ่มๆเลยนะครับอย่างนี้เลยหนึกนุ่มเนียนแกร่งเก่า24ครับ25ครับนี่พิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่เนื้อหาชัดเจนมากนะครับ นี่ความอ่อนช้อยความหนึบความนุ่มนะครับ นี่ความแกร่งอยู่ในตัวขององค์พระเลยนะครับ นี่ดูแห้งๆเก่าๆนะแต่หนึบแต่นุ่มแล้วก็เน้นนะครับมวลทรงมวลสารเห็นไหมครับชัดเจนมากนะครับ นี่เลยนะครับชัดเจน พิมพ์ฐานแซมครับ รายการที่25นะครับนี่เลยเป็นบางขุนพรหมนะครับทุกรายการนะเป็นบางขุนพรหมหมดเลยเป็นพระเก่าพระเก็บ ของคุณยายท่านหนึ่งท่านบอกเอามาขายให้หน่อยครับบอก นี่อยู่แถวข้างๆบ้านนี่แหละครับเห็นผมเห็น แก เห็นผมไลฟ์บ่อยนะครับท่านก็เอามาให้แบ่งปันนะท่านบอกขายให้หน่อยท่านพูดอย่างนี้นะลองดูเอา ใครชอบพิมพ์ไหนรายการไหนนะครับเนื้อหาชัดเจนเป็นบางขุนพรหมนะครับนี่ความแห้งความเก่า หนึกนุ่มเลยนะครับผิวพรรณนี่อ่อนช้อยเอาตามภาพเลยอย่างนี้เลยนะครับชัดเจนปิดให้ตรงปกได้เลยนะครับ นี่บอกรายการให้ถูกตรงปกแน่นอนนะครับนี่รับประกันให้ มีโอนมีปลายทางนะครับนี่รายการที่25ครับพิมพ์ฐานแซมสวยงามนะครับเนื้อนี่อ่อนช้อยมากนุ่มหนึกนะครับหนึกนุ่มอ่อนช้อยนะครับ นี่26ครับคราวนี้อันนี้พิมพ์ใหญ่นะทะลุซุ้มนะครับเกศทะลุซุ้มเห็นไหมครับเกศทะลุซุ้มแล้วดูเนื้อหานะครับ แห้งแกร่งเก่าอ่อนช้อยหนึกนุ่มอย่างนี้เลยนะครับนี่ อยู่นะครับมวลทรงมวลสารชัดเจนมากนะครับ นี่เลยมันฉ่ำชัดเจนเลยนะครับแล้วนึกนุ่ม นี่รายการที่26ครับเนื้อหามวลสารจัดพิมพ์ทรงได้นะ เนื้อแห้งเนื้อแกร่งเนื้อเก่านะครับผมชัดเจนจริงๆนะครับ นี่ รายการที่26ครับ เกียรติทะลุซุ้มนะครับพิมพ์ใหญ่องค์นี้ รายการที่27ครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับดูนะครับเนื้อนี่โอ้โหสุดๆเลยนะครับ 27ครับเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับรายการที่27เนื้อมัน เนื้อฉ่ำนะครับเนื้อแห้งนะครับแห้งแห้งนะครับแต่ลองดูมันๆฉ่ำๆเหมือนเปียกน้ำนะครับ แล้วก็เนียนหนึกนุ่มมากรายการที่27ครับ บางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมนี่เลยปิดตามรายการนะครับทุกรายการ500บาทมีโอนมีปลายทางนะครับ รายการที่28ครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับนี่เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อหานี่เนียนหนึกนุ่มเลยนะครับชัดเจนมาก นี่ความแห้งความเก่าถึงยุคนะครับอย่างนี้นะครับนี่มวลทรงมวลสารจัดชัดเจน นี่เลยนะครับ สวยครับผ้าสวยนะครับขอบคุณครับจัดไปรายการที่28ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ รายการที่29ครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นี่เลยนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับโอ้โห นวล เนียนหนึบ นุ่มอย่างนี้นะครับแล้วก็ยุบนะครับพื้นผิวนี่แห้งแก่งเก่านะ สวยงามชัดเจนมากนะครับนี่อย่างนี้เลย โอ้โหนี่ บางขุนพรหมนะครับเป็นบางขุนพรหม รายการที่29ครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ โอ้สวยครับ30พิมพ์ใหญ่ครับนี่เกศทะลุซุ้มนะครับดูเนื้อนะครับ นี่มวลทรงมวลสารเนื้อแห้งเนื้อแกร่งเนื้อเก่าเนื้อเนียนเนื้อหนุบเนื้อนุ่มเลยนะครับนี่ดู โอ้โห สุดๆนะครับอันนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหม นี่ รายการที่30ครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหม31ครับ นี่ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเห็นใบหูไหมครับเห็นฐานแซมนะเนื้อหามวลสารนี้จัดเนื้อเนียนเนื้อหนึกเนื้อนุ่มเลยนะครับแห้งแก่งเก่าเห็นไหมครับเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาว นี่ เนื้อหามวลสารสุดๆเลยนะครับอย่างนี้ รายการที่31ครับ เป็นชุดนี้เป็นชุดบางขุนพรหมของคุณป้าท่านหนึ่งนะคุณยายท่านหนึ่งท่านให้มาแบ่งปันนะท่านบอกมาขายให้หน่อยขายให้หน่อยท่านแบ่งมาให้นะขายให้หน่อยเขาบอก นี่เลยนะอ่ะก็แบ่งปันกันเบาๆแบบบ้านๆนะครับนี่ในช่องเศรษฐีพระเครื่องทุกรายการ500 บาทนะครับมีโอนมีปลายทางครับผม รายการที่31ปิดตามรายการนะครับเป็นสารแซมนะครับเนื้อนี้เนียนหนึกนุ่มเลยเอาตามภาพนะครับเอาตามภาพเลย32ครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับชัดเจน ดูนะครับนี่ความแห้งความแกร่งความเก่านะยุบย่นนะครับแล้วก็ความฉ่ำนะครับดู ผิวพรรณเนื้อหานี่แกร่งชัดเจนนะครับ นี่ เป็นบางขุนพรหมนะครับเป็นบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่ครับสวยงามมากนะ ดูดิ นี่ รายการที่32ครับ32แล้วนะครับมาเบอร์โทรครับเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทรมีคนถามมีคนถามมีต้องถามต้องขายของ นี่33แล้วนะครับนะเบอร์โทรนะครับช่องเศรษฐีพระเครื่องนี่แคปไว้เลยนะครับเพิ่มลงเพิ่มลายดูภาพเพิ่มเติมกันได้ทุกรายการมีโอนมีปลายทางนะครับ ยามเช้าๆนะ8 โมงนะครับจะมีไลฟ์แบ่งปันกันนี่ แบ่งปันกันในราคา500 บาทนะครับเป็นพระเก่าพระเก็บของคุณยายท่านหนึ่งนะวันนี้แบ่งปันเป็นบางขุนพรหมสวยๆอย่างนั้นเลยนะนี่ได้มาร้อนๆสดๆเลยนี่ไลฟ์ให้ดูเลย ดูเอานะครับเนื้อหานี่อ่อนช้อยหนึกนุ่มนะครับเหลืองอมขาวนะเนื้อออกงา นี่ผิวพรรณอย่างนี้ชัดเจนนะครับ แล้วดูความแห้งความเก่าแล้วดูมวลสารแล้วดูเนื้อหานะครับสุดๆนี่เลยนะครับ เป็นรายการที่34นะครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับดูนะรอยยุบรอยย่นรอยแยกแล้วดูผิวพรรณดูเนื้อหานะครับ ชัดเจนมาก รายการที่34ครับ35ครับนี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะเนื้อหามวลสารจัดพิมพ์ทรงนะครับดูนะความมันความฉ่ำความแห้งความเก่านะครับ ชัดเจนมากนะครับนี่เลย นี่มวลทรงมวลสารนะเป็นบางขุนพรหมนะมีตาปั๊มให้ด้วยนี่เลยนะครับสุดๆเลย นี่เป็นพระเก่าพระเก็บของคุณยายท่านหนึ่งนะอยู่แถวๆบ้านผมนี่แหละท่านเดินมาบอกขายให้หน่อยก็เนี่ยไลฟ์เลย500 บาทครับผม รายการที่35ครับ36ครับ นี่ฐานแซมนะครับฐานแซม นี่เลยนะครับเนื้อหาชัดเจนมากนะครับนี่ความแห้งความแกร่งความเก่าความมันความฉ่ำนะครับ นี่เลยนะครับแล้วดู ชอบตรงเนื้อหานี่แหละครับนี่เหลืองอมขาวเหลืองออกงาชัดเจนนะครับแล้วก็เนื้อนี่อ่อนช้อยนะหนึกนุ่มนะครับ มวลสารนี่ก็จัดชัดเจนนะครับพิมพ์ทรงได้ รายการที่36ครับ นี่เลยนะครับฐานแซม37ครับ นี่ฐานแซมนะครับดูเนื้อหาดูพิมพ์ทรงนะครับดูมวลสารนะ นี่เลยชัดเจนนะครับนี่อ่อนช้อยหนึกนุ่มนะครับนี่ เป็นฐานแซมนะครับพิมพ์ฐานแซมนะ ชัดเจนมากนะครับ นี่ มวลทรงมวลสารนี่จัด ตาให้ด้วยนะครับ รายการที่37ครับนี่เลยเป็นพิมพ์ฐานแซมนะเนื้อหามวลสารจัดเห็นไหม พิมพ์ทรงนะครับแล้วดูเนื้อพระนะครับแกร่งอ่อนช้อยหนึกนุ่มน้ำมันฉ่ำมากนะครับ นี่ฐานแซมรายการที่37มารายการสุดท้ายครับวันนี้รายการที่38พิมพ์ฐานแซมนะครับดูเนื้อหานะครับ ดูพิมพ์ทรงนะซุ้มเสริมดูใบหูดูฐานแซมดู นี่มวลทรงมวลสารนะครับมิดดำมิดแดงเห็นไหมครับชัดเจนแล้วเนื้อนี่แห้งแกร่งเก่านะหนึก เนื้อหนึบหนึบนุ่มๆนะครับอย่างนี้นะครับ นี่เลยนี่แหละนี่แหละเนื้อหาของสมเด็จนะครับสมเด็จบางขุนพรหม นี่น่าจะเป็นกรุเก่านะครับไม่มีคราบนะครับไม่มีคราบนะครับน่าจะเป็นกรุเก่า ถ้ากรุใหม่เนี่ยต้องมีคราบนะเพราะว่าน้ำท่วมนะแช่น้ำแต่นี่เป็นกรุเก่านะที่เปิดก่อนอีกนะครับนี่ชัดเจน นี่รายการที่38ครับหมดครับวันนี้มี38รายการเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมที่เนื้อหานี่โอ้โหอ่อนช้อยหนึกนุ่มมากๆเลยนะครับดูได้เลยนะครับตามภาพนะครับนั่นแหละเบอร์โทรช่องทางการติดต่อผม นี่เลยนะครับทุกรายการ500บาทปิดได้เลยนะครับมีแค่นี้นะหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยกับราคา500บาทเป็นพระเก่าพระเก็บของคุณยายท่านหนึ่งนะครับให้มาแบ่งปัน ขอบคุณครับ